สำหรับปฏิบัติการกวาดบ้านปปช.ของสุรเชษฐ์หักพานนั้นมันไม่ใช่เป็นการกวาดบ้านเพื่อใครหรอกแต่เป็นการดิ้นเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าดูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เล่นด้วยพูดประโยคศักดิ์สิทธิ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วดันพูดผิดผิดถูกถูกแต่สุรเชษฐ์กลับเลือกที่จะทำเฉยๆเพื่อให้เรื่องผ่านไปเงียบๆนี่คือการกระทำที่ไม่บังควรสุรเชษฐ์หักพานต้องกลายเป็นโจ๊กหรือตัวตลกจริงๆไปเลย คุณสุรเชษฐ์หักพานริเล่นของสูงเอามาเพื่อใช้เป็นประโยชน์กับตัวเองในการไปปราศัยที่พัทยาเพื่อระดมคนมาลงชื่อในการที่จะยื่นให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรในการตรวจสอบคณะกรรมการปปช.หนึ่งท่านแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าดูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เล่นด้วยทำเอาสุรเชษฐ์หักพานต้องกลายเป็นโจ๊กหรือตัวตลกจริงๆไปเลยแล้วก็จริงๆแล้วเป็นการหน้าแหกอีกคำรบมีคนบันทึกภาพวิดีโอการปราศัยบนเวทีของสุรเชษฐ์หักพานระหว่างไประดมรายชื่อประชาชนเพื่อถอดถอนปปช.ฝ่ายตรงข้ามตัวเองตั้งชื่อเลยนะท่านผู้ชมครับปฏิบัติการกวาดบ้านให้ปปช.ที่โรงแรม JA Plus ย่านพัฒนาเหนือพัทยาสาย 3 จังหวัดชลบุรีเมื่อวันพุธที่แล้วคือวันพุธที่ 22 พฤษภาคม 2567 ท่านผู้ชมครับสำหรับปฏิบัติการกวาดบ้านปปช.ของสุรเชษฐ์หักพานนั้นผมบอกไปแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าจริงๆมันไม่ใช่เป็นการกวาดบ้านเพื่อใครหรอกแต่เป็นการดิ้นเพื่อตัวเองเท่านั้นเพราะถ้าคุณจะกวาดบ้านตัวเองคุณต้องกวาดทำความสะอาดทุกห้องไม่ใช่เลือกปฏิบัติแต่ห้องใดห้องหนึ่งหรือมุ่งที่จะกำจัดใครคนใดคนหนึ่งเพราะทุกวันนี้สาเหตุปปช.ทั้งหมดความน่าเชื่อถือไม่ใช่เพราะใครแต่เป็นเพราะคุณกับพวกนี่แหละไม่ว่าจะเป็นท่านประธานปปช.พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจกรรมการปปช.หลายๆคนรวมทั้งระดับปฏิบัติการอย่างนายนิวัฒชัยเกษมมงคล เลขาปปช.และเจ้าหน้าที่ปปช.อีกจำนวนหนึ่งทั้งนี้ระหว่างกิจกรรมนั้นท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเชื่อไหมสุรเชษฐ์หักพานในฐานะสมาคมชาวปากใต้จับไมโครโฟน พูดประโยคศักดิ์สิทธิ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วดันพูดผิดผิดถูกถูกทำให้เนื้อหาต้องการสื่อกับตาลปัตรกลายเป็นคนละเรื่องสุรเชษฐ์หักพานพูดบนเวทีเต็มปากโดยหลังอ้างคำพูดป๋าเปรมพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีเรื่องทดแทนคุณแผ่นดินแล้วก็มาอ้างพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่คือคำพูดของสุรเชษฐ์หักพานในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านรับสั่งว่าท่านผู้ชมตั้งใจฟังนะนี่คำพูดสุรเชษฐ์นะ ต้องไม่ให้คนดีมามีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองเหมือนกับวันนี้นะครับที่สมาคมชาวปากใต้โดยมีผมเป็นนายกสมาคมร่วมกับกรรมการสมาคมในการฐานะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรานำพี่น้องประชาชนตรวจสอบยื่นรายชื่อต่อประธานรัฐสภาท่านผู้ชมครับคำพูดของสุรเชษฐ์หักพานนั้นทำเอาให้คนฟังตาเหลือกอุทานในใจ ว่าอะไรกันนี่เพราะไม่มีทางเลยที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 จะเรียกร้องไม่ให้คนดีมามีอำนาจแต่สุรเชษฐ์หักพานดันแปลงสารหน้าตาเฉยกลับขาวเป็นดำกับดำเป็นขาวผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจสื่อเช่นนั้นจริงๆหรือเป็นแค่พูดผิดพูดถูก ตามประสาคนสติแตกที่กำลังดิ้นรนเอาตัวรอดทุกทางจากการตรวจสอบต้นฉบับพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นพระองค์ท่านพระราชทานในการเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่ 6 ที่ค่ายลูกเสือวชิราวุธอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีท่านผู้ชมครับเมื่อ 55 ปีที่แล้วในวันที่ 11 ธันวาคม 2512 คำพูดของพระองค์ท่านระบุอย่างนี้ครับในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมดการทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดีหากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจผมย้อนกลับอีกทีนะพระองค์ท่านคงตรัสว่าอยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมรัชกาลที่ 9 ต้องการให้ส่งเสริมคนดีเพื่อไปควบคุมคนไม่ดีแต่คุณสุรเชษฐ์ดันทะลึ่งพูดเพราะว่าโดนผีจ่อปากว่าพระองค์ท่านมีพระราชดำรัสว่าเราต้องไม่ให้คนดีมามีอำนาจนักจิตวิทยาบางท่านที่ผมรู้จักวิเคราะห์ว่าคำพูดนี้ของสุรเชษฐ์เหมือนออกมาจากจิตใต้สำนึกของเขาเองมันเป็นสิ่งที่วนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอดพอเผลอตัวนิดเดียวก็หลุดสิ่งนั้นออกมาทางวาจาในความเป็นจริงแล้วคณะพนักงานสอบสวน200กว่าคนที่ทำคดีฟอกเงินอันแสนโสมมเต็มไปด้วยอุปสรรคของสุรเชษฐ์หักพานนี่แหละกำลังทำหน้าที่ตามพระราชดำรัสก็คือว่าควบคุมคนไม่ดีอย่างสุรเชษฐ์หักพานไม่ให้มีอำนาจถึงตอนนี้สุรเชษฐ์หักพานจะใช้วิธีทำเงียบๆไม่รู้ไม่ชี้กรณีเอ่ยอ้างถึงพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบผิดอย่างร้ายแรงกลับขาวเป็นดำกลับดำเป็นขาวหรือทำไม่รู้ไม่ชี้คงไม่ได้เพราะคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ผ่าน Facebook Page สุรเชษฐ์หักพานซึ่งมีคนติดตามอยู่ประมาณ 300,000 กว่าคนด้วยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมซึ่งเมื่อพูดผิดแล้วแทนที่จะแสดงตัวเป็นลูกผู้ชายสุภาพบุรุษสมกับที่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาก่อนด้วยการออกมายืดอกขอโทษสังคมรวมทั้งกราบขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งหากกระทำแก้ไขความผิดพลาดเช่นนี้คงไม่มีใครติดใจคำพูดแบบผีเจาะปากเพราะสังคมรู้ว่าสุรเชษฐ์หักพานเหมือนกำลังสติแตกอาจจะเกิดความผิดพลาดได้แต่สุรเชษฐ์กลับเลือกที่จะทำเฉยๆเพื่อให้เรื่องผ่านไปเงียบๆนี่คือการกระทำที่ไม่บังควรเพราะการที่สุรเชษฐ์ทำไม่รู้ไม่ชี้มันมีโอกาสที่คนรุ่นหลังๆอาจจะเข้าใจไปตามถ้อยคำของสุรเชษฐ์ได้เพราะ พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีมานาน 50 กว่าปีเกินครึ่งศตวรรษแล้วคนที่เกิดไม่ทันอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าพระราชดำรัสที่ถูกต้องคืออะไรแต่มาฟังคำพูดของสุรเชษฐ์มีสิทธิ์เข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้เพราะการอ้างพระราชดำรัสถือเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆโดยเฉพาะมีชนักติดหลังและคนที่เพาะศัตรูไว้มากอย่างสุรเชษฐ์หักพานต้องระวังศัตรูเหล่านั้นให้จงดีซึ่งจริงๆแล้วคำพูดนี้ยังไม่รู้ว่าเข้าข่ายผิดมาตรา 112 หรือเปล่าผมอยากให้ตรวจสอบกันให้ดีๆซึ่งถ้าผิดมาตรา 112 หรือเข้าข่ายมาตรา 112 ก็สมควรจะมีการดำเนินคดีแล้วก็พ่วงเอาเรื่องการเอาเงินบัญชีม้าไปสมทบทุนในการ ถวายกฐิน พระราชทานอีกดอกหนึ่งก็ยังได้ผมว่าคุณรีบชิงสารภาพมาดีกว่าคุณสุรเชษฐ์ว่าผมผิดไปแล้วผมไม่มีเจตนาผมเผลอปล่อยจิตใต้สำนึกออกมาโดยไม่ตั้งใจแต่ไม่ยอมทำไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วจะพูดเรื่องการวิเคราะห์เจาะลึกข่าวของคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือหมาแก่เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมอันเป็นวันตรงเป๊ะกับวันที่ปปช.ออกมามีมติให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนื่องจากมีปัญหาน่าสงสัยในเรื่องบ้านในชื่อภรรยาที่ประเทศอังกฤษก่อนโดยจะให้คุณต่อศักดิ์ชี้แจงก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคุณดนัยเอานำข้อมูลภาพถ่ายปปช.มาเสนอข่าวเชื่อว่าเป็นภาพถ่ายอยู่ในสำนวนการไต่สวนต่อศักดิ์ภรรยาคือคุณกุ๊กไก่นิพาพันธ์สุขวิมลท่านผู้ชมครับผมเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรการตรวจสอบทรัพย์สินคุณต่อศักดิ์ครอบครัวหรอกคุณดนัยโปรดทราบไปด้วยเพราะว่าตั้งแต่มีเรื่องคุณสุรเชษฐ์หักพานมาอะไรถ้าเป็นข่าวในเชิงลบของคุณต่อศักดิ์ซึ่งถ้ามีหลักฐานออกมาแล้วมีที่มาที่ไปอย่างถูกต้องผมก็ไม่รีรอที่จะพูดถึงเรื่องนี้แต่คำถามที่ผมกับประชาชนต้องถามอย่างปปช.ดังๆคือข้อมูลที่คุณดนัยเอามาพูดนั้น มาได้ยังไงไหนว่าข้อมูลในสำนวนเป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้ที่คุณวีระสมความคิดยื่นร้องต่อศาลขอให้ปปช.เปิดเผยสำนวนการไต่สวนกรณีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าปปช.ดึงแล้วดึงอีกยื้อแล้วยื้ออีกอ้างโน่นอ้างนี่จนศาลต้องสั่งปรับโทษฐานไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาล ทั้งที่ไต่สวนเสร็จแล้ว สำนวนการไต่สวนจึงต้องเปิดเผยสู่สาธารณชนได้แต่นี่สำนวนการไต่สวนของต่อศักดิ์กับภรรยากำลังอยู่ในระหว่างการไต่สวนยังไม่รู้ออกหัวออกก้อยแต่กลับมีการนำข้อมูลบางส่วนมาเผยแพร่ผ่านคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือหมาแก่ในรายการได้ยังไงอันนี้ผิดกฎหมายอาญาของแบบนี้เป็นเรื่องว่าคุณเป็นคนของใคร ใครเป็นพรรคพวกก็ช่วยกัน ใครไม่ใช่พรรคพวกก็ตามขยี้ซ้ำนี่หรือคือองค์กรปราบโกงเราจะเชื่อมั่นปปช.ในยุคหลายมาตรฐานแบบนี้ได้ยังไงคุณวัชรพลครับคุณนิวัฒน์ชัยครับคุณก็คงทำทองไม่รู้ร้อนเหมือนเดิมแต่เราจะอยู่อย่างนี้ต่อไป ในสภาพที่เลวร้ายแบบนี้อีกหรือและกรณีที่ศาลปกครองกลางนัดให้สำนักงานปปช.กับคุณวีระไปไต่สวนคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเกี่ยวกับการปฏิบัติตามคำสั่งพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดในวันอังคารที่ 4 มิถุนายนหน้า 9:30 น.ที่ศาลปกครองกลางชั้น 3 ห้องพิจารณาคดี 10 ให้สำนักงานปปช.นำเอกสารที่ยังปกปิดและยังไม่ได้มอบให้กับนายวีระคุณนิวัฒน์ชัยครับคุณเป็นถึงเลขาธิการปปช.อย่าหลบอยู่ใต้กระโปรงคุณมีความกล้าหาญหน่อยสิไปตามหมายเรียกของศาลปกครองเองอย่าส่งลูกน้องผู้หญิงซึ่งตอบอะไรไม่ค่อยได้และไม่สามารถตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับการปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดได้กรุณาอย่าส่งลูกน้องไปอีกเลยคุณถ้าหน้าด้านช่วยพลเอกประวิตรได้คุณก็ต้องกล้าพอที่จะปรากฏตัวกับศาลปกครองกลางคุณเองเป็นปปช.ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งคุณไปเถอะกล้าหน่อยกล้าหน่อยอย่าส่งผู้หญิงไปลูกน้องคุณไปแทนไม่ทราบว่าความด้านของคุณนั้นจะด้านต่อไปแบบนี้อีกนานแค่ไหนเพราะคุณเหลืออีกเวลาไม่กี่เดือนคุณก็จะเกษียณแล้วครับ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม